เฮ้ยผมเองวิปปี้ปั่นจักรยานกับคุณแบบนี้สนุกดีอผมปั่นซะเร็วเลยอะตื่นเต้นที่ได้มาเจอกันในวันนี้ง่ายบางครั้งผมก็ปั่นช้าๆเวลาที่ผมเหนื่อยนะครับโอ้นี่ นึกออกไหมว่าอะไรที่เคลื่อนที่เร็วมากๆก็เร็วดีนะผมก็นึกออกเหมือนกันมาสิว้าวต้องเร็วเป็นเจ้ารดไงหรือไม่ก็มาโอ้โห เรียนแบบมานี่ตลกดีนะแล้วนึกออกไหมว่าอะไรที่เคลื so> ่อนที่ช้าเอไม่เป็นไรคิดไปก่อนนะว้าวโอ้โหรู้ไหมว่าอะไรที่วิ่งช้าชิงช้าสวรรค์ไงโอ้โหแล้วก็หอยทากจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรเคลื่อนที่เร็วหรือเคลื่อนที่ช้า อโอ้รู้แล้วจับเวลาไงใช,ใช่ใช้นาฬิกาดูว่าใช้เวลาแค่ไหนกับสิ่งที่เกิดขึ้นผมมีที่เหมาะให้กับพวกเราได้รู้ว่าการเคลื่อนที่เร็วกับช้านั้นเป็นยังไง <c oughs> จะต้องสนุกดันนะไปกันเด <c oughs> ี๋ยวเจอกันนะมาแข่งกัน <c oughs> ผมเองวิปปี้ว้าว,าวดูนั่นสิทางไต่เชื่อกกว้างมากเลยเฮ้ห <g ülme> ที่ผมตื่นเต้นเพราะวันนี้ผมมาที่โนนาแอฟเวนเจอร์พาร์คในออลรล์แลนโดฟลอริดาพวกเราจะได้ปีนไปบนนั้นใหญ่ <g ülme> ต้องสนุกแน่นแน่เลยมาสิ ที่เราจะเริ่มไ่เชือกผมว่าทางที่ดีมารู้จักกับอุปกรณ์ที่ต้องใช้แล้วหัดใช้กันดีกว่านะครับอันนี้เรียกว่าสายรัดตัวไงการใส่สายรัดตัวสำคัญมากพอเราไ่เชือกแล้วพลาดตกสายรัดจะคอยดึงไว้ว้าว <laughs> สนุกแน่เลยเอาละใส่สายรัดเอาไว้เหมือนเข็มขัดนั่นแหละครับ สวมขาด้านซ้ายก่อนวแล้วก็ขาขวาแล้วเต้นท่าสายรัดอย่างนั้นเก่งมากครับต่อไปรัดสายให้แน่นแบบนี้เหมือนกับรัดเข็มขัดต่อไปอุปกรณ์สำคัญที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือตะขอตะขอช่วยยึดเราไว้กับเชือกครับใช่เอาห่วงอันนี้ ร้องต่อขอเอาไว้เย้ Yay! ทีนี้ก็พร้อมฝึกเดินกันแล้วว้าวเด้ได้เวลาเดินไต่เชือกกันแล้วเย้ Yay! เอ่อมันสูงไปหน่อยทางที่ดีน่าจะเริ่มจากที่เตี้ยๆก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นไปเอาละ่ะทางนั้นตามมาเลยว้า wow! ว หดูที่นี่สิครับเจ๋งมากๆเลยใช่นั่นก็คือมา้าสุดเจ๋ง <laughs> กับเชือกครับใช่สีไม่เหมือนกันเลยรู้ไหมว่าเชือกพวกนี้มีสีอะไรใช่เส้นนี้มีสีแดงส่วนเส้นนี้มีสีดำว้าเส้นนี้สีโปรดของผมเลยสีฟ้าไงล่ะครับย้ยโอ้ ทางเดินอุปสรรคต่างๆที่ผมจะต้องเดินผ่านไปค่อนข้างจะโยกเยกว้าวว้าวเออไม่เป็นไรพวกเราต้องใช้การทรงตัวเดินตรงๆเข้าไว้จะได้ไม่ตกไงเฮ,ฮเอาละพร้อมที่จะเดินลุยทางใต่เชือกแล้วเย้ โอ้หดูสิครับอันนี้เป็นรูปฟอสซิลให้เหยียบอันเล็กๆนี้ให้เดินข้ามไปวิววิวววโอ้โหเด้งใหญ่เลยอะเดินต่อเธอมาเลย เดินไต่เชือกนี่สนุกมากเลยนี่ผมเริ่มไต่คล่องแล้วครับเดี๋ยวเราขึ้นไปไต่ข้างบนโน้นดีกว่าไปเลยต้องสนุกแน,น่เลย <c oughs> ว้าวโอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ยังอยากเล่นอีกอะออพอดีเลยนี่คือเพื่อนรักของผมเอง ไงเจ๊กไงบลิปปี้เจ๊กก็เป็นนักกีฬามืออาชีพเชียวนะครับใช่ <c oughs> เขาเล่นกีฬาเก่งหลายอย่างเลยครับรวมถึงเดินไต่เชือกนี่ด้วยครับใช่ไหม เออว่าแต่เป็นนักกีฬามืออาชีพนี่ยากหรือเปล่าครับยากครับแต่ก็สนุกมากเลยเ <laughs> จ๋งดีคงกินอาหารที่มีประโยชน์อย่างเช่นพวกผักอร่อยอร่อยแน่เลยผักสําคัญมากครับผมชอบกินกระหล่ำดาวมากเลยนะครับโอ้กะหล่ำดาวเหรอวูอ้ส่วนของผมชอบกินบล็อกโคลี่ครับพช่ครับเฮ้ยว่าแต่คุณล่ะชอบกินอะไรเป็นพิเศษไหม <laughs> นั่นก็อร่อยดีนะ <laughs> ลองครั้งแรกก็สนุกดีหรอกนะแต่ผมพร้อมที่จะขึ้นไปเล่นบนโน,โนแล้วล่ะว้ว <c oughs> เป็นความคิดที่ดีครับผมมีนาฬิกาจับเวลาจะจับอะไรก็ได้นะใช่เป็นความคิดที่ดีเลยเดี๋ยวเจ๊ก,กับผมจับเวลาในการเดินไต่เชือดดูว่าใครชนะในการแข่งขันปลิป,ป เออว่าแต่ใครเริ่มก่อนครับคุณเริ่มก่อนเลยโอเคตื่นเต้นจังเลยอ่ะผมเริ่มก่อนสวนเจ๊จับเวลาแล้วค่อยตาเขามาเถอะ สนุกมากๆเลยครับเร็วมากครับเก่งมากโอ้ใช้ไหวพลิบมากเลยต้องคอยเกี่ยวตรงนั้นตรงนี้แถมต้องทรงตัวให้ดีด้วยเออสนุกมากๆเดินได้ครบรอบเลยล่ะครับแต่ที่จริงไม่ได้เป็นวงกลมเพราะมันมีหกด้านไงล่ะครับนี่รู้ไหมรูปที่มีหกด้านเรียกว่าอะไร <laughs> ใช่ถูกต้องเรียกว่ารูปหกเหลี่ยมนั่นเองเออเอาละสนุกมากเลย <laughs> แต่เจ๊ตาคุณขึ้นไปบนนั้นแล้วล่ะนะ <laughs> นั่นเลยจะเวลาด้วยครับโอเคได้นาฬิกามาแล้ว <laughs> เข้าที่ระวัง <laughs> ไปได้ <laughs> อดใจไม่ไหวแล้ว <laughs> อยากรู้ว่าเจ๊เข้าไปเร็วแค่ไหน เวลาโอ้โหเจสเร็วมากเลยครับคุณเร็วมากเพราะว่าคุณเป็นนักกีฬามืออาชีพซ้อมบ่อยเลยเก่งมากคุณเป็นผู้ชนะเย้ลาก่อนเจสเดอกัมลิบเ้นึกอะไรออกแล้วเรามาแข่งขันกันเถอะเอาละ เริ่มจับเวลาได้มาแข่งกันเฮ้ผมอยู่นี่สวัสดีทางนี้ว้าวผมอยู่ทางนี้ว่าไง หาผมเจอแล้วสิเอาละทีนี้ลงแล้วนะว้วออ,อ,อ,อสงสัยผมแพ้แล้วละ่ะสนุกดีนะเก่ <laughs> งมากที่ชนะผมเอ๊ะเามาดูนี่สิ นี่เห็นข้อความนี้ไหมมุมไฟรู้โอ้โหถึงเวลาของมุมไฟรู้แล้วล่ะย้ยตื่นเต้นที่สุดเลยต้องสนุกแน่ๆอดใจรอแทบไม่ไหวอยู่แล้วว่าจะได้ประดิษฐ์อะไรกันโอ้โหดูสินาฬิกาเฮ้นี่วันนี้เรามาประดิษฐ์นาฬิกากันย้มาเริ่มกันเลยมาเถอะ ว้าวดูสิเราอยู่ที่มุมไฟรู้กันแล้ว <c oughs> เรามาประดิษฐ์นาฬิกากันเถอะครับ <c oughs> เอาละก่อนอื่นใช้อะไรทํานาฬิกาดีนะอืมนึกออกแล้ววงกลมไงว้าวดูเหมือนจานกระดาษนี่ <c oughs> ก็เป็นวงกลมนะเอาละและเราจะใช้ปากกาเพราะนาฬิกาต้องมีตัวเลขใช่แล้วอืเลข12ตัวก่อนอื่นเขียนตัวเลขลงไปก่อน ทางที่ดีเวลาเขียนตัวเลขให้ตรงกับตำแหน่งนะต้องเริ่มจากบนสุดครับบนสุดของนาฬิกามีเลขส2สอืมล่างสุดของนาฬิกามีเลข6ครับอจากนั้นทางขวาของนาฬิกามีเลข3 และทางซ้ายของนาฬิกาจะเป็นเลขเก้าเออที่จริงยังมีเลขอื่นๆบนนาฬิกานะครับเดี๋ยวผมเติมให้ดู <c oughs> <c oughs> ดูสิมีตัวเลขบนนาฬิกาครบแล้วเย้ <c oughs> <Yeah. S 1> <c oughs> นาฬิกายังขาดอะไรไปนะอื <c oughs> มีตัวเลขแล้วต้องใช้อะไรชี้ตัวเลขละ่ะ เข็มไงเข็มนาฬิกามีสองเข็มครับเรามีกระดาษสวยๆตรงนี้สีโปรดสีส้มกับฟ้าที่ต้องทำก็แค่ตัดออกมาเป็นรูปลูกศรแบบนี้ลูกศรเล็กๆติดไว้กับนาฬิกาจากนั้นก็ปักหมุดลงไป ตอนนี้นาฬิกาเสร็จแล้วมาลองบอกเวลากันเถอะครับอืมเริ่มมีเข็มสั้นกับเข็มยาวสามโมงเป็นแบบไหนนะใช่แบบนี้ไงครับเข็มสั้นชี้ที่เลขสามอืมแล้วถ้าหกโมงล่ะเข็มสั้นย้ายอีกแล้วอ่ะไปชี้ที่เลขหกอืมแล้วถ้าเป็นเก้าโมงล่ะครับ โอ้ใช่ถูกต้อง9ก้าโมงเป็นแบบนี้ครับเข็มสั้นชี้ที่เลขเก้เข็มยาวชี้เลข12บอบอกเวลาพร้อมกับคนนี่สนุกดีจังเย้ยสวัสดีวโววงกลมนี้รูปทรงเหมือนกับนาฬิกาเลยทำให้ผมนึกอะไรออกแล้วมาสิวโว ผมว่าพวกเรามาเต้นกันให้สนุกดีกว่าครับเต้นท่านาฬิกาเราจะใช้เสียงติ๊กตอกมาเป็นจังหวะนะครับและเข็มนาฬิกาอมาใช้เป็นท่าเต้นเฮ้เอาละท่าแรกครับเราจะทำมือแบบนี้สามโมงแล้วย้ายมาที่6กโมงจากนั้นกลับมาที่3ามโมงแล้วย้ายไป9ก้าโมงครับว้าว ส่วนท่าที่สองทั้งสนุกและตลบก,กว่าอีกนะตื่นเต้นมากที่จะได้เต้นด้วยกันเริ่มเลยเรามาเต้นท่านาฬิกากันนะชูมือขึ้นยกย้ายไปตามเวลาเรามาเต้นท่านาฬิกากันนะชูมือขึ้นยกย้ายไปตามเวลาเฮ้ฮนี่กี่โมงแล้วนะสามโมงหกโมงเก้าโมง เที่ยงคืนกุ๊กกูเที่ยงคืนกุ๊กกูเที่ยงคืนกุ๊กกูเร็วขึ้นอีกติ๊กตีติ๊กตีต๊อกหมุนนาฬิกาวนรอบติ๊กตีติ๊กตีต๊อกตั้งนาฬิกาชอบชอบต <c oughs> ิ๊กตีติ๊กตีต๊อกหมุนนาฬิกาวนรอบติ๊กติีติ๊กตีต๊อกตั้งนาฬิกาชอบชอบฮ่ฮ่าวันนี้ผมสนุกมากเลยล่ะครับ ได้เรียนอะไรหลายอย่างเลยอย่างการเคลื่อนที่ช้าคือการใช้เวลานานๆและการเคลื่อนที่เร็วไม่ได้ใช้เวลานานเลย <c oughs> และยังสนุกที่ได้เรียนเรื่องเวลากับนาฬิกานั่นเองและนาฬิกามี2เข็มกับตัวเลข12ตัวใช่เอาล่ะต้องปิดรายการแล้วครับแต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ที่ต้องทำก็แค่ค้นหาชื่อผมนี่มาสกดชื่อผมพร้อมกันนะ เฮ้ย B L I P P I p p ピเก่งมากเอาละไว้เจอกันนะครับขอลงไปเล่นบอลก่อน